เพียงอ้อมอันแสนอุ่น น้ำใจมิตรที่กาลุน เป็นบุญคุณอันซาบซึ้งบ่มีมือว่าเสื่อม
หมอลำนกพงศกรกำลังลำเด้อนี่จ้าอยู่วัดโนนสว่างสามัคคีจ้า
น้อยแสนปลาปลื้ม
แม่ตึ๋ม ชาแนลผู้อัดจ้า
ยังดำดื่มในความหมายแฟนหญิงชายที่เคยหักบ่ลายล่วงในส่วนกลุ่ม มรสุมมาลุมเล่าบ่ยอมถอยยังน้อยเสิน เสียงมีหกเป็นซื่อเอินยังเดินหน้าบ่ลาไหล คุณครูบายังยกไว้ ใส่กระบอกจอมขวัญเสมอเป็นแสงไฟ ส่องทางในภาคเก่า เพื่อเขาเดี่ยวปีสองแล้วนำผลงานออกห้องทรง แทบเข้าฝากลีลง พุทธธรรมสงฆ์มารวมกลุ่ม
เรามาถวายต้นเงินบ้านดอนแคนจ้าแล้วเลยลำเพิ่นขอลำสักก่อนหนึ่ง
พนมนิ้วถึงพระคุณ
เราเลยลำถวายนกพงศกรเสียงวิหคจ้า
พระคุณ ล้น ครับผมบุญกฐิน บ้านเฮานะครับสิเกิดขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มีปฏินะครับพอปฏินี่ ได้บอกกับนกไปตั้งแต่ บุญเดือน4แล้วนะครับว่าอยากเฮ็ดกฐินต่อและอยากจองกฐินกับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านดอนแค้นโดยได้ว่าจ้างทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเป็นวงไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับแล้วก็ โอน ต้นเงินมาไว้ตั้งต้นไว้ถาตั้งแต่บุญเดือน4 100,000 บาทนะครับตั้งต้นไว้ให้พี่น้องนะครับจังได้เกิดบุญกฐินสามัคคีอันยิ่งใหญ่นี่ขึ้นได้ถือว่ายิ่งใหญ่เนี่ยนะครับอีพ่ออีแม่เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดคือบังโลดว่าถ้าบ่มีโควิดนี่สิใหญ่ปานใด นะครับจักสิพี่น้องเฮาจักสิล่างไหลมาทางใดแน่มาร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่น้องบ้านดอนแค้นนะครับผม พุ่นละเดี๋ยว นกคิดว่าบุญกุศลนี้ก็สิส่งให้เฮาได้เฮ็ดบุญนำกันไปเรื่อยๆปีต่อๆไปนะครับก็สิยิ่งใหญ่ก็สิม่วนก็เก่าไปพุ่นละโควิดเบิดสักอ่อนหน่อยแม่เนาะฉีดวัคซีนแล้วไปเนาะ ครับ
<laughs>
ฉีดวัคซีนมาแล้วผู้ละ2 เข็มแล้ว
อยากฟังสิเราไปเด้
<laughs> ครับผมตอนนี้ก็เบิ่งออนไลน์ไปก่อนเอาตอนนี้นางเอกผมก็มาแล้วนะครับนางเอกสาวจากแดนกิมจิน้องยูกิเพชรปากกานางเอก14 ปีครับลูกเคิงญี่ปุ่นไทยนะครับวันนี้มาฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกสาวบาดอนแค้นเต็มโตแล้วครับพี่น้องนะครับพอเพิ่นก็อยู่บันดุงพุ่นละนะครับไปเที่ยวไปเที่ยวมาบันดุงชัยภูมิขอนแก่นบันดุงชัยภูมิอุดรอยู่นี่ละนะครับเอาฟังเสียงนางเอกหมอลำเสียงวิหคครับ
สวัสดีค่ะอีพ่ออีแม่นะคะพี่น้องชาวบ้านดอนแคนสุคนเด้อค่ะ เดชบุญหนุนคำ ในมาลำจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีออนส่องหน้าขาวจ้าลามแสง บนเวทีส่องแจ้งแสงส่องละอองสี รัศมีแผ่วพราวทอแสงประโลมไหล ภายในใจตั้งตื่นออกมายืนดอกว่าทา สาดสายตาโนลำแย้มโปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวคณะก่อนสิดำเนินเรื่อง เสียงบ่ดีอภัยบา
เด้ เจ้าเฮ็ดแบบมันจังแจ้ง
อภัยน้ำผู้ร้องเอ
อัดวิดีโอไปนั่นอัดวิดีโอไปนั่น
เสียงบ่แจ๋วอาจบ่
มันคือบ่แดงคือของข่อย
ให้
มันคือบ่แดงคือของข่อย
อภัยข้าผู้ว่ากลอน
ให้มันแดง
ฟังเด้อพ่อ
พอยุกีจับให้แหน่
ฟังเด้อแม่
มันบังหัวผู้นี้บ่เห็น
ฟังให้มันสอดแจ้งสิหูบอนเบานาง
จับไป
เพลงจากผู้ฟังมัก จังค่อยตีชมไว้
เห็นพระเอกบ่
จาละไหนแต่เพียงนี้ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้ใส่น้ำคือจังเนื้อน้ำ
เว้าให้แหน่ว่าด้วยว่านอนสว่าง
เจริญขึ้นคู่สุขคน
ครับตอนนี้มา ทอดกฐินนะครับทอดกฐินอยู่วัด
พี่น้องเอ๋
โนนสว่างสามัคคีบ้านดอนแค้นนะครับ
ย ฝากอีพ่ออีแม่เบิ่งแยงอีหลาจากคนเด้อค่ะ
เจ้า มันก็สิเห็น
ครับ ฟังพระเอกนางเอกผ่านไป
มาลำนะครับเพิ่นก็เลย
นะครับ
ให้ลำสู่ฟัง นะครับ
อันไอ้ว่า
จักนาทีขอยูกิ
บ่กาฬสินธุ์จักก่อนได้บ่
5 นาที
จักก่อนนะ คือสิม่วนดี
ขอบคุณจ้ะ
เอากาฬสินธุ์ขอนแก่นได้เอากาฬสินธุ์ขอนแก่นยืนนั่นละ ยืนซะ
สวัสดีครับ หน้ารอดๆบอยนะครับแคนเดอร์พี่น้องเดอร์นะครับออดบุญชลินนะครับ มาเป็นลูกเป็นหลานมาของแคน 2 ปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออมันแจ้งแจ้ง เออ
ฝากนะครับอยู่น้ำพี่น้องในกันแล้วกันครับ
ยืนขึ้นซะละ <laughs> มันบังกัน <laughs> เต โอ้ยข้อยอยากอายจะไปยืนนี่ <laughs> เต แม่นอยู่ดอก
ผมกสิล่ำทำนองกาฬสินธุ์สารคามพี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาหลายๆทำนองนะครับ
<laughs>
ละอมละรวยว่ามหาละรวยผู้กาสีเดือใส่ แป้ง เลี้ยวสิเป่าไปตามลม อมข้าทาลิ้นทอง ของสมาพระกุดม สิจมมวย ขันมนกา คาถาทำจบสิ่งลิ้นทองกาละเว เสกมนต์ขังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้ายาสุขี เราฟันแล้วมีดิ่งติงหรือเที่ยวมาพันยา อ้อกุโตชิงมาลีสิกอกวงขันมนกัง ละคือถือวานจังงัง คุณผู้ฟังอย่างเงาห่วงนาปิโตโมปิดานปิดทวารทั้งเก่าอย่างเงานอนจนแจ้งโอ้ โอ้ พวกแม่ป้าพ่อลุง ถึงผู้สาวดอกซ้ำน้อยได้ฟังข่อยแล้วคิดถึง ลืมพอดหนึ่งเข้ามา สาวแม่หันหรือแม่ไม้ เจ้าภาพใส่ไข่พอ ฟันหอดหมอบุญชลินสิโอ ไว้แทนคันลายหน่อย เมียนอนคอยอยู่ทางบ้าน
ถุงไม่ข่อยในถุงเงินอยู่หั่น
จนลืม มือ
หยอดน้ำเต้า อึ เออ เออ ฟังแต่3 ทุ่มมาจนมาหอดเมื่อเศร้า ให้มนต์เขาดอกกอกวม สรุปความมาแล้ว ฟังไทยขันน้ำลาย ตะเวนกาย3 โมง โอ้ยโอ้ย จังศิลาโอ้ยขลงหาน ละบ่แม่นคุยบ่มีหวาน ลูกของพ่อทั้งใจ ขันได้เบา จะต้องโอ้ โอ้ แรง ขอโทษเด้อคุณพ่อ ขอโทษเด้อคุณแม่ ฟังผมคุยแล้วสิคุย เอาคำเขา แน่ละตืมลง หงลอยวนโอ้ยโอ้ย ลันนา ลันนา สาธุสาธุอยู่ดีมีแห้งพี่น้องทุกคนทุกคนเด้
หมอลำนกพงศกรเราสุกน้องเรามาลำสาธุจ้า
อ
โอ้ อ่อนซ่อนหลาย